ก็เป็นการมาแฟชั่นโชว์ในงาน BIFW ของผมครั้งแรกในรอบ 10 ปีเลยนะฮะ
โอ้
คือผมมาก่อนหน้านี้ผมเคย เป็นนายแบบแล้วก็ได้มาเดินงานนี้ ซึ่งห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้มาเหยียบ 10 ปีแล้วเป็น 10 ปีนะฮะก็ ตื่นตาตื่นใจดีบรรยากาศเดิมๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่เรารู้สึกอบอุ่นเป็นเหมือนก้าวแรกในวงการของผม นะฮะ
10 ปีทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมคะ
มันก็เปลี่ยนไปแหละครับ แต่ว่าแค่แบบfeeling คือผมจะรู้สึกเหมือนย้อนวันวานอ่ะสมัยนั้นก็แบบดารารุ่นเดียวกับผมก็มาเดินด้วยกันหมดอ่ะนะตอนนั้น
อ่า แต่ก็เรียกว่าเป็นแบบว่ารันเวย์ที่แบบโอ้โหคนเยอะมากคนแบบหลายนี่มาก
ใช่เป็นรันเวย์ที่ ดาราแจ้งเกิดจากงานนี้เยอะ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับ
เรื่องแบบกลับมาติดอกติดใจการเดินแบบใช่ไหมอยู่ไหมคะ
คือยังไม่ได้เดินเลยฮะไม่ได้เดินมานานมากๆแล้ว ก็วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญเฉยๆมาร่วมงานเฉยๆนะครับ
อ่า นะคะก็เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะแบบมาเดิน
ก็ครั้งหน้านะฮะถ้ามีโอกาสถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ
อ่า
อยาก คิดถึงการเดินแบบเหมือนกัน
ค่ะ
อะไรนะฮะ
ฝากการวันนี้เพราะวันนี้วันแรก
อ๋อโอเคมีอีกกี่วันนะ
ถึงวันอาทิตย์
มีอีกกี่วันนะครับ มีถึงวันอาทิตย์นะครับ
ถึงวันที่ 19ถึงวันที่ 19
ครับ ผมก็ขอฝากงาน BIFW นะโทษที <coughs> ผมขอฝากงาน BIFW นะครับ มีถึงวันอาทิตย์นี้วันที่ 19 นะฮะก็ทุกๆวันเนี่ยก็จะมีโชว์ที่เขาตั้งใจทำกันมากๆนะครับสำหรับใครสายแฟชั่นหรืออยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ ผมรู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับ ได้เจอคนที่ตั้งใจมาดูงานศิลปะจริงๆ แล้วก็ได้เสื้อผ้าที่คอลเลคชันที่ออกมาเนี่ยก็เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุด ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสายแฟชั่นเนี่ยต้องติดใจมากๆแน่ๆเลยนะครับ
ช่วงนี้เราเห็นในโซเชียลมีเอารูป <laughs> เก่าๆมาย้อนยุค
ช่วงนี้ชอบถูกขุด
<laughs>
รูปเก่าๆนะฮะสมัยอย่างล่าสุดอ่ะมีตั้งแต่ผลงานโฆษณาแรกของผมตอนผมอยู่ม.2 อ่ะ
โห
ม.2 เลยตอนนั้นก็ สนุกดีคือเอาจริงๆคือผลงานพวกนี้ ผมอยากย้อนกลับไปดูผมก็ย้อนไม่ได้นะผมไม่รู้จะหาที่ไหนก็มีคนช่วยผมหาก็ขอบคุณนะครับ
แต่
มีรูปเก่าๆ
แฟนๆขุดกันเก่งแบบเก่งมาก
ขุดกันเก่งมากจริงๆย้อนกลับไปโอ้โหมีเกิน20 ปีอ่ะ ครับ
แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงฮอตของพี่สนเหมือนกันฮอตมาก
นะก็นิดนึงนะครับก็กลับมา <laughs> เป็นที่พูดถึงนะครับก็ดีใจนะครับแล้วก็ในอย่างใน X เนี่ยผมก็มีการพูดคุยเล่นกับแฟนคลับผมก็ต้องมาฝึกเล่น X เพราะว่า ได้กลับมามีกระแสนะครับก็รู้สึกว่านั่นเป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะฮะ
หลายคนก็แซวว่าแบบว่าเราแบบ
คนก็แซวว่าแบบว่า
Gen Senior แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ครับยอมรับครับ <laughs> Gen Z เนี่ยนะฮะ ผมว่า ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมยังสนุกกับทุกๆงานทุกๆ ก้าวของผมที่ผมเดินออกไปนะครับผมยังสนุกอยู่
ที่สำคัญบอกว่า
ผมรู้สึกว่าความแบบ ความแก่มันอยู่ที่ใจนะ
อ่า
ก็ใจผมไม่แก่ผมก็ไม่แก่
ไม่แก่ไม่มีทาง
ตอนนี้หัวใจอายุเท่าไหร่ดีคะ
ไม่มีนะ อะไรนะครับ
ตอนนี้หัวใจอายุเท่าไหร่ดีคะ
อายุหัวใจเหรอ ยัง18อยู่
เอ
เมื่อวานเองอ่ะ
หลายคนก็แซวว่าแบบเราใส่แฮชแท็กเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหรูปนั้นมัน10 ปีที่แล้วฮะ
อ่า
สมัยนั้นทุกๆคนก็คงใส่เหมือนกันใช่ไหม ครับ
แล้วพอแบบว่ามีคนค่ะแบบว่าเข้ามาขุดเยอะๆอะไรเงี้ยเราแบบมีแบบนอยไหมเพราะว่าแบบหน้าตาเรากับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
มานอยอะไรผมมั่นใจ
อ่
มาตั้งแต่เด็กแล้วนี่นะฮะคือไม่หน่อยแล้วก็รู้สึกสนุกด้วยได้เห็นผลงานเก่าๆเหมือนได้เปิดไดอารี่เหมือนได้เปิดแบบสมุดภาพเก่าๆที่เราไม่มีอ่ะมีคนเปิดให้เราดูก็ดีเหมือนกันสนุกดีครับ
แต่เรียกว่าเราก็เป็นแบบสายแบบสายตรวจจับในโซเชียลอยู่เหมือนกันคือแบบว่าตามเห็นหมดใครแบบว่าพูดถึงแซวอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
คือเวลาแซวเขาก็แซวแรงนะ
โอ้ย
แล้วก็แซวแบบ แซวจนเห็นน่ะ
อ่า
ไม่เห็นก็ต้องเห็นน่ะคือแซวแบบประกาศดีกว่า
ถึงเลยถึงเลย
ถึงใจเลยครับ
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมแบบคนแซวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสผมสนุกแซวได้นะฮะแต่อย่าแรง
ตอนนี้เริ่มแบบว่าเริ่มแบบเล่นเล่น X สนุกหรือยังคะ ตอนนี้เริ่มเล่นสนุกไหม
ก็สนุกขึ้นสนุกขึ้นครับก็เริ่มรู้ว่าแบบ มันเหมือนมาพูดคุยกับแฟนๆทางบ้านเนาะก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ connect กับแฟนๆด้วย
อ่ะเห็นล่าสุดมีเคสเขาบอกมัดคาร่ายังไงคะ
ช่วยเหลือเพื่อน
อ่า
เพื่อนทำ product เราก็ต้องช่วยนะฮะ ก็เป็นเกมปัดมัสคาร่าผมก็ต้องทำ
เป็นยังไงมีอีเวนต์นั้นเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะพี่สนเป็นยังไงบ้าง
คือมันเป็นมัสคาร่าที่เขา บอกว่าปัดแล้วขนตาจะยาวขึ้นใครปัดก็ขนตายาวขึ้นผมก็เลยขอลองหน่อยนะก็เลยไปลองปัดกับเขา
อ่า อ่า
ยาวขึ้นจริง บีแบรนด์นะฮะโฆษณาให้เลยอ่ะ
หลายคนก็เข้ามาแซวคลิปนั้นมากที่ว่าเป็นมีมเลยอะพี่สน
เป็นมีมเลยครับเขาก็แซวว่าเอ้ยพี่สนรู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับจะเห็นนะ ครับรู้ครับ ถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะ
เออ
ครับ
แต่เขาแบบเขาไปเช็ค feedback ไหมที่มันเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ยคนแชร์กันเยอะมาก
ใช่ผมเห็นอยู่แชร์กันเยอะเยอะเลยแหละ
เออ
ครับ
ตอนที่เพื่อนๆมาแบบบอกให้เราแบบว่าไปรีวิวอย่างเงี้ยเราก็ตอบรับเลยไหมคะพี่สนนาทีนั้น
ก็ตอบรับเพื่อนก็มาช่วยเราเหมือนกัน
อ่า
เพื่อนก็มาช่วยเราขายโปรตีนเหมือนกัน
อ่า
นะฮะก็เลยเราก็ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือกันนะครับ
ขายเก่งแล้วขายเก่งไหมเอ็กกี้เอ็กกี้เอ็กกี้
ขายเก่งไม่เก่งให้ไปดูที่กระแสแล้วกัน
อ่า
ผมขายจนเป็นมีมอ่ะ
อ่า
อ่า
ขายจนเป็นมีมนะครับ
แล้วจะมีแบบไปร่วมไลฟ์กับ เทศกาลซีรีส์ไหมคะ
คิดคิดอยู่คิดคิดอยู่
อ่า
คิดคิดอยู่จุจุเดี๋ยวประกาศนะครับถ้ามีจริง
อ่ารอละ
แต่ก็มี plan นึกไว้อยู่ว่าอยากไปร่วมไลฟ์กับ
ก็มีคิดคิดครับมีคุยกับ partner อยู่ว่าอยากจะไปร่วมไลฟ์ด้วยนะฮะซึ่งคิวเขาก็แน่นมากๆนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่า
อ่า
คิวเราก็ไม่ได้ว่าไม่แน่นนะ fan con ก็โซเอาไปแล้วแล้วมีไปต่างประเทศ
ใช่ครับก็
อ่า
มันก็ต้องมีเวลาให้แหละนะ product เราอะเราก็ต้องทำใช่ไหม
อ่า เออก็จะถาม fan con นิดนึง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะซ้อมอะไรถึงยังไงบ้างแล้ว
ก็กำลังเริ่มฮะกำลังเริ่มซ้อมนะครับแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจอย่างมากผมก็ตั้งใจมากเหมือนกันก็เป็น fan con แรกของผมก็อยากทำออกมาให้ดีครับ
เราใส่ dance เลยใส่ dance
แดนหรือเปล่า
dance เลย
เราก็เป็นพวกร่างกายไม่ค่อยเราไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองด้วยดิ
เออ
ก็ เดี๋ยวจะทำอย่างเต็มที่นะฮะ
เราคิดว่าเราจะมีโอกาสแบบสนิทกับร่างกายเราไหม
ผมว่าช็อตนี้แหละโอกาสนี้แหละเราต้องสนิทแล้วแหละ
เอาแล้ว
นะมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ซึ่งผมก็ต้องทำเต็มที่นะครับ
เรียกว่าใครแบบว่ารอไม่มีมีมแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างจะแบบสนิทเลย
ต้องถามทางบ้านว่าอยากมีมีมหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้
แล้ว แสดงว่าเราพร้อมเสิร์ฟมีม
ก็แล้วแต่บอกมาแล้วกัน
แต่จะมีตำรวจลงอีกไหมคะถ้ามีมีมเยอะๆ
ตำรวจลงใช่ไหมดีครับลงมาเยอะๆนะฮะชอบ ลงอีกครับ
เดี๋ยวเรารอดู
รอดูได้เลย
ฝากให้แฟนๆรอที่รอเจอที่ fan con เลย
ครับก็ขอฝาก fan con Shine fan con นะครับวันที่15พฤศจิกายนนี้ไม่ได้มาขายบัตรนะเพราะว่าขายหมดแล้ว
เออ
นะครับแค่บอกเฉยๆว่า จะมีเซอร์ไพรส์นะฮะแล้วก็ทุกคน นักแสดงทุกคนที่เล่นเรื่อง Shine ก็จะทำอย่างสุดความสามารถให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับผมไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ตรงนี้นะคะถ่ายรูปนะทำนิ่งนะ